สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบ่าวต้นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ประเด็นเด็ดประเด็นเดือดนะครับที่มีการพูดถึงกันเมื่อเช้านี้ นั่นก็คือเรื่องที่ ป้านะครับป้าแตนเรานี่แหละนะครับป้าแตน ลุงพลเรานี่แหละนะครับได้ออกมาพูด ประเด็นนี้ผมก็ได้เข้าไปฟังนะครับผมฟังแล้วรู้สึกมีความ น้อยใจแทนป้าอยู่มากพอสมควร ผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ ป้ากับลุงที่สุดแล้วนะ คือลุงกับป้าเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนมีอาชีพ เขาอยากให้ทุกคนเนี่ย มีอาชีพการงานเลี้ยงดูครอบครัว นะครับเลี้ยงดูครอบครัว ในช่วงที่ ก็อย่างว่านะว่า เราเป็นคล้ายๆกับ YouTube บ้านๆเราจะไปมีอาชีพที่มีเงินเดือนเยอะแยะต่างๆมากมายมันก็เป็นไปไม่ได้ ป้ากับลุงก็เล็งเห็นนะครับว่าตรงนี้เนี่ย ในเมื่อมันมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะสร้าง รายได้ให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง ที่ป้ารัก นะครับ ผมเนี่ยเข้าใจที่สุดนะครับว่าการที่ป้าให้ทุกคนเข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆยูทูบเบอร์ คนอื่นก็ตาม ใหม่ๆเขาไม่มีแล้วแหละนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกันก็ตามเนี่ย ให้เข้ามาถ่ายทำชีวิตได้ ให้เข้ามามีนี่มีนั่นได้กับวลีเด็ดที่บอกว่า ใครให้ผลประโยชน์มากกว่าก็ไปกับคนนั้น ในตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผมฟังผมก็น้อยใจอยู่นะ คือไม่อยากให้คิดแบบนั้น นะครับไม่อยากให้คิดว่า ใครมีผลประโยชน์ได้ก่อนได้มาก ก็จะไปกับคนนั้น เราหลงลืมไปแล้วเหรือว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ ทุกคนอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันแต่อันนี้ผมเข้าข้างป้าเพราะว่าผมเห็นใจป้า ผมเห็นใจตรงที่ การเป็นผู้ให้อ่ะพี่ให้กับทุกๆคนได้ลืมตาอ้าปากได้ มีอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเองได้ ส่งลูกส่งหลานได้เรียนหนังสือได้ ทำไมทุกคนถึงเล็งเห็นได้ว่า ทำไมทุกคนถึงมองแบบนี้นะครับว่าการเข้ามาหาลุงป้าน่ะ เป็นเหมือนกับการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ถ้าคิดว่ามาหาลุงกับป้าแค่ผลประโยชน์ แล้วป้ากับลุงจะมีความสำคัญต่อใจต่อจิตใจของพวกคุณไหม ในเมื่อวันหนึ่งป้ากับลุงหมดผลประโยชน์ คุณก็ถีบหัวส่งลุงป้าสิ่งนั้น นะอันนี้คือในมุมมองของผมนะไม่ได้ว่าใคร นี่คือในมุมมองของบ่าวต้นเอง เราอย่าไปมองอย่างนั้นนี่ครับ เรามองว่า นะครับ ทุกๆคนนะครับที่อยู่ตรงนั้นคือเพื่อนกัน คือคนในครอบครัวเดียวกัน
โอ้คนสวย
มีเรื่องต่างๆก็สามารถที่จะ
เอามานี่ดิ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
บ่ได้น้อง
อย่างนี้ลุงกับป้าเนี่ย
อาเจ้าว่าไหนมานี่เด้นี่เนี่ย
เราต้องเห็นใจลุงกับป้าให้มากที่สุด เพราะว่าทำไมต้องเห็นใจลุงกับป้ามากที่สุดครับ ลุงกับป้าต้องแบกรับความรู้สึกของคนกี่คน ลุงกับป้าต้องแบกรับความรู้สึกของคนที่เข้ามา ตั้ง 40-50 ชีวิตตอนนี้ที่อยู่ด้วยกัน ทุกคนนะครับผมก็เคยบอกแล้วครับว่าร้อยคนร้อยจิตใจ ทุกคนก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกัน การอยู่ร่วมกันในสังคมใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราต้องมีจิตใจไปในทิศทางเดียวกัน มีความคิดที่เหมือนกัน เป็นองค์กรที่ต้องมีความคิดไปในทางเดียวกันมันถึงจะปกครองกันได้ แล้วมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ใช่ไหมครับ เราอย่าไปมองแค่ว่า คนนี้ให้ผลประโยชน์ เท่านี้ คนนี้ให้ผลประโยชน์เท่านี้ ถ้าเรามองแบบนั้น มันก็จะเป็นการด้อยค่าคนอื่นไปโดยปริยาย ถูกไหมครับ อย่างเช่นคนหัวไม่มีผม คนไหนมีผลประโยชน์เยอะเหรอ กูเล่นคนนั้น <laughs> เล่นเพราะว่าอะไรเอายอดวิวไง อย่าลืมนะครับว่า คนที่สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ แม้กระทั่งชาวบ้านก็เป็นได้ ไม่ได้พูดถึงใครนะครับก็เห็นชาวบ้านหลายๆคนหลายๆท่าน ที่ไม่มีการศึกษาที่อาจจะไม่จบสูงนะครับอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องอาจจะไม่ได้จบมาสูงอาจจะไม่ได้จบปริญญาตรีอาจจะไม่ได้จบปริญญาโทปริญญาเอกมา ก็สามารถมาเป็น YouTube ได้ ถูกต้องไหมครับ ผมพูดผิดไหม มาเป็น YouTube ได้ตรงนี้นี่มันหมายถึงว่า คุณจะต้องได้รับโอกาสได้รับช่องทาง ทางใดก็ทางหนึ่งแหละ นะที่คุณจะเข้ามาเป็น YouTube ได้เนี่ย มันไม่ได้มาโดย โดยอยู่ดีๆคุณมาเป็น YouTube แล้วมันดังเลยไม่มีหรอก นะครับ หลักๆก็คือมาจาก FC ของลุงของป้าทั้งนั้น ก่อนที่จะมีคนดูเนี่ย ช่องที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับที่ป้าพูดถึง จากตอนแรกๆนะครับที่มีคนดูอยู่เท่าไหร่ หลักร้อยได้ตอนนี้คลิปแต่ละคลิปแทบจะเป็นหลักหมื่นเลยแหละ คือมีคนดูหลักหมื่น นะครับ ทำไมพี่เขาถึงมอง ไปเป็นอย่างนั้น เขาถึงมองออกไปแล้วเขาถึงพูดคำนั้นออกมาที่ป้าพูดว่าใครมีผลประโยชน์เยอะกว่าก็ไปกับคนนั้น เราไม่อยากให้สังคมเราเป็นอย่างนั้น ผมเนี่ย รักทุกคนนะครับรักทุกคนที่อยู่จำปาดง อยู่กกอกผมรักทุกคนนะทุกคนคือพี่ทุกคนคือเพื่อน ทุกคนคือมิตรภาพดีๆกับผมทั้งนั้น นะครับผมไม่ได้มีอคติหรือไม่ได้มีความอิจฉาริษยา ใครทั้งสิ้นนอกจากคนที่มาด่าลุงด่าป้าหรือมาอิจฉาพวกเรา คนเหล่านั้นผมก็ด่ากลับอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่สำหรับเพื่อนๆพวกเราเนี่ย แต่ละคนที่มีความคิดดีๆต่อกันเนี่ยนะครับ ผมรักทุกคนนะครับบอกผมรักทุกคนจริงๆนะครับ ก็อยากจะให้ฝากไว้ว่า มันก็มีตัวอย่างเลยเนาะคนที่เข้ามาแล้ว เอาแต่ใจตัวเอง คนที่เข้ามาแล้วทำความเดือดร้อนให้กับ สังคมพวกเรา ทำความเดือดร้อนให้กับ คนรอบข้างมันก็มีใช่ไหมฮะ เนี่ยช่องที่ผมพูดไปเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่ผมไม่อยากพูดหรอกเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าบางทีก็ขอให้ผมได้พูดบ้างเถอะ ขอให้ผมได้พูดแทนความรู้สึกของป้าบ้างสักเล็กน้อย อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจแกก็ยังดีอย่างน้อย ก็ยังมีบ่าวต้นนี่แหละ ที่ถึงจะออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ยังไม่เคย ทิ้งนะครับไม่เคยทิ้งความรู้สึกดีๆออกไปไหน ยังอยู่เคียงข้างเสมอ นะครับอยากจะให้ทุกคนมองสมัยมองมุมใหม่นะครับมอง เรื่องราวเหล่านี้ใหม่ เข้าใจความหมายของผมนะครับพี่ อยากให้ทุกคนรักกันนั่นแหละ นะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคน มองลุงกับป้า ว่าเขาอะ หวังดีกับทุกๆคนจริงๆหวังดีกับคนทุกคนที่เข้ามาหากินกับแกนั่นแหละนะพูดง่ายๆคือมาหากินนั่นแหละนะถ้าบอกว่าไม่มาหากินคงไม่มาหรอกนะ จบไหมพี่ <laughs> ผมพูดถูกไหมอ่ะ นะครับผมเอาแค่นี้ก่อนนะลาไปก่อนสวัสดีครับ